RegentHome Car โชว์รูมรถมือสองเกรด A มือสองคัดสภาพ คัดประวัติ รับประกัน รถสวยประวัติดี เหมือนสโลแกนของเรา เปี่ยมด้วยคุณภาพมากด้วยบริการ ด้วยบรรยากาศของเราที่ทำเป็นเหมือนโฮมออฟฟิศทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเหมือนมาเยี่ยมชมรถของคนในครอบครัว เรามีรถให้ลูกค้าเลือกมากกว่า ห้าสิบถึงหกสิบ คัน ไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะ เอส ยู วี หรือ พี พี วี เรามีห้องรับรองทั้งโซนด้านนอกและโซนด้านใน บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบาย การเดินทางมาจาก บี ที เอส บางหว้า ให้ลูกค้าเข้ามาทางถนนราชพฤกษ์ ขับตรงมา สาม กิโลเมตร ก็จะเจอศูนย์บริการรถยนต์ เอ็ม จี อยู่ทางด้านซ้ายมือ ตรงมาสักระยะจะเจอจุดกลับรถ ให้ลูกค้ากลับรถมาอีกฝั่งหนึ่ง และตรงมาอีกสักระยะ จะเจอร้านอาหารครัวคุณพาอยู่หน้าซอยปากน้ำกระโจมทอง เลี้ยวเข้าซอยปากน้ำกระโจมทอง ตรงมาประมาณ หกร้อย เมตร ลูกค้าก็จะเจอ RegentHome Car วิธีที่สอง ถ้าลูกค้าเดินทางมาจาก เอ็ม อาร์ ที ไฟฉาย จากแยกไฟฉาย ให้ลูกค้าตัดเข้าถนนพรานนกกาญจนาภิเษก จากนั้นตรงมาประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร ให้ลูกค้าเลี้ยวเข้าซอยปากน้ำฝั่งเหนือ ตรงมาประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร จะเจอสี่แยก ให้ลูกค้าเลี้ยวขวาเข้าถนนปากน้ำกระโจมทอง จากนั้นตรงมาประมาณ สี่ร้อย เมตร ลูกค้าก็จะเจอ RegentHome Car รถของ RegentHome Car เราคัดประวัติคัดสภาพมาให้ลูกค้า ให้ลูกค้ามั่นใจว่าได้รถสวยและประวัติดี เรามีบริการตรวจ inspection ให้ลูกค้า ตรวจให้ทุกคันเหมือนกันหมด